เอาไปที่ เกมวันอาทิตย์เอาไปคู่นี้ก่อนดีกว่าเซลเชลซีอ่ะขออภัยเชลซีกับเอเวอร์ตันครับพี่ท็อปครับเชลซีโอ้โหแบบพอผลจับสลากมาเจอเรอัลมาดริดที่แฟนเชลซีนี่ก็ยิ้มยิ้มย่องเลยนะย้อนไปผลจับสลากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหน่อยก็คือเชลซีไปเจอกับเรอัลมาดริดและ
ครับ เออ
head to head เชลซีในการเล่นแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเชลซีดูดีกว่าด้วยนะครับเออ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 นะแต่พอเห็นพอดูแบบอุ้ยจับสลากเอ้ยเจอเชลซีเจอเจอเรอัลมาดริดหืมคุยสติดูดีแล้วพอมาเล่นในลีกสุดสัปดาห์เจอเอเวอร์ตันเอ้า
อ่า
กลับมาเป็นคนเดิมซะงั้น
อืมอืม ไปผ่อนเองอะ
อ่า
ไปประมาทเองเชลซีนะเล่นแล้วก็
อ๋อ
ซึ่ง ยังมีเหม่ออยู่อะช่วงท้ายเกมยังไม่นิ่งก็ยังไม่นิ่งพอ
ครับอื
อืม
ม ก็แล้วพี่ท็อปว่าไหวไหมอ่ะพี่ท็อปในมุมพี่ท็อปพี่ท็อปว่าเชลซีเจอกับโยนไปคุยเรื่องของแชมเปี้ยนลีกแล้วกันเชลซีเจอกับเรอัลมาดริดอะพี่ จะไหวไหมสิบสามเมษา
ไหวมันก็จริงๆถ้าพูดถึงโอกาสมันก็มีทุกๆทีมมาต้นถ้าพูดแบบเดี๋ยวพูดแบบว่ามันไม่มีโอกาสเดี๋ยวแฟนเชลซีเอา
บอลน็อกเอาท์อะเนาะมันบอลน็อกเอาท์อะเนาะเออมันน็อกเอาท์มันก็เกิดขึ้นได้นะ
ใช่ ใช่ใช่ แต่ว่าก็แต่ก็ต้องยอมรับความจริงว่าอันเชลติเก่ง เดี๋ยวไม่ได้เก่งในเรื่องของการเล่นทัวร์นาเมนต์แบบเนี้ย เออ
เขาเรียกเขาเรียกว่าเป็นถ้วยของเขาดีกว่าพี่
อืม เออประมาณนั้นแหละคือมันมัน
ยูฟ่าแชมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเรอัลมาดริดมันชื่อเต็มของถ้วยใบนี้ เออเออเออ
ไม่ได้ ก็คือถ้าได้แชมป์ก็เหมือนก็เอาถ้วยกลับบ้านอะไรเงี้ยประมาณนั้นเรอัลมาดริด
เออประมาณนั้นแหละ อยู่ในที่ที่คุ้นเคยเออกับบ้านเรานะลูกอะไรอย่างนี้นะ
อืม อืม อืม
อ่าก็เตะเชลซีก็ไม่ได้ดูฟอร์มเท่าไหร่นะครับแต่ดูจากผลการแข่งขันที่เจอกับเอเวอร์ตันแล้วทำได้แค่สองสองก็แต่เอเวอร์ตันก็หนีตายแหละมันก็ต้องให้เครดิตเอเวอร์ตันเขาด้วยจะบอกว่าเชลซีเล่นไม่ดีอย่างเดียวก็ไม่ได้
แต่ว่า อ่าแต่อย่างหนึ่งให้สังเกตคือว่าช่วงนี้เชลซีก็ยังโอเคถึงจะเสมอเอเวอร์ตันก็เถอะแต่ว่าก็ยังไม่แพ้ใครมาติดต่อเหมือนกันนะแล้วก็
อ๋อ โอเค
เขาก็แล้วก็มันมีช่วงเบรกทีมชาติเนี่ยกลับมาเนี่ยอาจจะได้เห็นคือจะจะได้ได้เห็นเลยแหละว่าเชลซีมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนเลยแหละเพราะว่า
อ่า
มันจะมีมันจะมีเวลาอยู่กับทีมเยอะขึ้นไง อืม
อ่า <laughs> มันก็เยอะมาตั้งแต่บอลโลกแล้วนะแต่ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวก็คงได้เห็นกันนะฮะเชลซีเอเวอร์ตันนะครับ เอ่อไปที่จ่าฝูงเลยนะครับฟอร์มร้อนแรงมากนะครับนี่แหละฮะคนที่ทำให้ผมเป็นแชมป์แฟนตาซีก็คือบูกาโยซากา
โอ้โห
กัปตันทีมของผมนี่เองครับพี่ท็อปจริงยิง ยิงยิงสองจ่ายหนึ่งโอ้โหอิ่มเอมเปรมปี นะฮะเขายินดีด้วยนะชนะคริสตัลพาเลซไปสี่ประตูต่อหนึ่งครับ
อ่า อ่า อ่า
เป็นไงฮะทีมรักฟอร์มทีมรัก
ก็ มันอยู่ในจุดที่เราแบบ คืออะไรอ่ะดูไปเรื่อยๆเลยคือแบบดูยังไงคือยังไง ก็เอาใจช่วยชนะแล้วก็มันก็สมใจนะมันก็ชนะแล้วก็เล่นเล่น
เออเออ
ด้วย ฟอร์มมันมันน่าสนใจที่ว่ามันเพิ่งตกรอบไปยูโรปาลีกมาไงแล้วก็มาเล่น
ครับ
มาเล่นลีกแต่มันเป็นจุดที่ดีแหละว่าใครก็ ต้องดูแหละว่าเอาจะเป๋ไหมว่าจะนั่นว่าเพราะว่าตอนนี้ต้องบอก
เออ
ถ้าไม่ใช่แฟนอาร์เซนอลเนี่ย ยิ่งแบบตอนนี้แช่งเลยอะหลายทีมแช่งบอกว่ามันต้องเป๋แน่ๆมันต้องเป๋มันต้องเป๋เพราะอาร์เซนอลนี่เป็นเป็น จะเป็นอย่างนี้มาตลอดในช่วงหลังๆใช่ไหมล่ะช่วงหลายปีที่ผ่านมาพอเจออะไรหนักๆปุ๊บ จะต้องเป๋ให้เห็นอะไรเงี้ยแต่ว่าเออคราวนี้
อ่าแต่ผมว่า
เออ
เขาเขาพิสูจน์มาตั้ง
ดีดี
ยี่สิบกว่านัดแล้วนะพี่อ่าเขาพิสูจน์มาแล้วถ้าถามผมอ่ะ
ใช่ หลายหลายต่อหลาย แล้ว
อ่าเขาพิสูจน์มาแล้ว
แล้วปีนี้มันหลายต่อหลายครั้งเลยอย่างแพ้ซิตี้สามหนึ่งในบ้านวันนั้นก็กลับมาชนะหมดเลยชนะรวดมาเลย เออก็ไม่ได้ไม่ได้เสียแต้มให้ใครเลยอืม
เออแล้ว แล้วเหมือนที่ท่อบอกอ่ะ
แล้วมาแพ้
เออท่อบอกว่าทอสซาเป็นจุดเติมเต็มที่ดีมากๆเลยเล่นกับมาร์ติเนลลี่ทำให้มาร์ติเนลลี่ฟื้นชีวิตชีวากลับมานะ
อ่า ดี ก็อย่างที่บอก
เล่นแบบนี้ได้
ก็ก็อย่างที่บอกแหละว่าเราเคยคุยกันแล้วว่ามันทีรี่มันพอไม่มีเจซุสมันก็
อืม
มันก็โดดเดี่ยวไปเลยไง ใช่ไหม
เออเออ
พอเพราะว่าพอเอาเอ็ดดี้มันลงมาเอ็ดดี้มันไม่ได้เล่นแบบทอสซาเนี่ยมันเล่นแบบ
ใช่มันไม่เหมือนกันเคลื่อนที่มันไม่เคลื่อนที่ไม่เท่ากันไงเคลื่อนที่ไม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 ่เหมือนกันอืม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 
เล่นแบบหน้าเป้า อ่ามันมันไม่เคลื่อนที่มา ใช่เห็นได้ชัดเจนเลยว่าทอสซากับ
ทอสซามันเคลื่อนที่เยอะกว่า
ทอสซาบาเดลี่นี่สับตำแหน่งกันบ่อยมาก เออมันสลับบางคนมีเข้าในบ้างออกนอกบ้าง
อ่าใช่มันมันสลับกันได้แล้วแล้วลงตัวด้วยมันเข้ามันเข้ากันเข้ากันด้วยเวลาเขาสลับกันเล่นนะเออนะครับ
ใช่ ใช่ เรียกอาร์เซนอลอาร์เซนอลยังมียังยังมีปัญหาอย่างเดียวก็คือเรื่องของอ่าการบาดเจ็บนี่แหละ
ก็ก็
ที่ต้องระวัง
ครับ
อืมเพราะว่า
อ่า
อย่างที่เราเห็นนะเกม
ตอนนี้เจ็บไปสอง
ใช่และเกม
จะไปยูโรป้ายูโรป้าเจ็บไปสอง
ไอ้พวกตัวจริงอะอย่าเจ็บเลยถ้าเจ็บปุ๊บมีปัญหาเลยล่ะบอกเลยเจ็บเกินสามคนไม่ได้อะจากที่เราเคยคุยกันอะ เจ็บเกินสามคนนี่ปัญหามา
อ่า
อืม
เอ้ยยังได้อยู่อย่างล่าสุดก็อย่างชาลีบาเจ็บใช่ไหมแต่ก็ยังพอไหวอยู่อ่า
ว้าว เขาบอกกลับก็ก็ก็ถือว่าโชคดีไงก็บอกว่าอย่าเจ็บอย่าเจ็บนานกลับมาจากทัวร์ไอ้บอลไอ้บอลทีมชาติก็น่าจะลงได้ซาลิบา อืม
น่าน่าจะได้น่าจะเจ็บไม่ไม่ไม่ยาวมากนักนะครับก็อาร์เซนอลอย่างที่ผมคุยไว้ไงผมบอกแล้วอาร์เซนอลเก็บแต้มยาวๆเลยไงเดี๋ยวสัปดาห์เดี๋ยววันที่หนึ่ง เมษาก็จะเจอกับลีดส์เปิดเปิดสนามเอมิเรตด้วยก็ไม่น่ายากเท่าไหร่นะครับแล้วลิเวอร์พูลช่วยตบแมนซิตี้อีก
อืม อืม อืม
พี่เป็นสิบสิบสิบเอ็ดแต้มเลยนะพี่ตอนนี้พี่แปดใช่ป่ะ
อืม อ่า ก็
นี่ผมฝันอยู่ใช่ไหมผมฝันอยู่ใช่ไหมว่าลิเวอร์พูลจะบุกไปชนะที่ที่เอติฮัดเนี่ย
<laughs> ไม่ต้องหรอกแค่เอาเสมอเสมอได้ก็ดีใจแล้ว
ไม่ได้ ก็ได้พี่ต้องชนะพี่ผมบอลผมเป็นบอลเดี๋ยวดาวตอนเนี้ยชั่วโมงนี้ลิเวอร์พูลเป็นบอลเดี๋ยวดาวเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย
อืม อืม
ตามตามคู่แข่งคู่แข่งดีก็เล่นดีดีเออเป็นเหมือนยุคหนึ่งอ่ะที่แบบคู่แข่งเล่นดีก็เล่นดีคู่แข่งเล่นไม่ดีก็เล่นไม่ดีตามเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่สูสีเดี๋ยวไม่สนุกนะฮะ
อืม ใช่ เป็นการคู่แข่งจริง อ่า
ลิเวอร์พูลยุคนี้ก็จะเป็นอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรเราเราต้องคุยถึงถึงเรื่องอาร์เซนอลแหละผมว่าผมว่าสนุกผมว่าดีผมว่า happy ผมว่าหนีห่างซิตี้ไปเรื่อยๆเนี่ยดีที่สุดนะครับแต่ว่าอีกเรื่องนึงนะพี่ท็อป เวลาเราคุยช่วงนี้คลิปที่เราที่เยอะๆเนี่ยเป็นคลิปของอาร์เซนอลนะพี่ท็อปดูไหม
อ๋อเหรออืมไม่รู้เหมือนกัน
แล้วคนคนคอมเมนต์น่ะเยอะสุดคือคลิปอาร์เซนอลนะ
อืม
เออแต่พี่ไม่เข้าไปดูเดี๋ยวผมบอกเขาให้พี่เขาบอกว่าโอ้ยพี่ท็อปไปกลัวอะไรในกรงนาฬิกาเขามีมานานแล้วเขามีตลอดนู่นนี่นั่นน่ะพี่เราไปหาไปไปดูโดยใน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 ล่าสุด
เราไม่รู้ ก็สุเดชไอ้สุด
อ่าเออไปดูไปดูดู
ก็มันเราก็ไม่อยากเห็นอะไรแบบนั้นไงเออแต่
เข้าใจเข้าใจเข้าใจไม่แต่ผมแบบผมผมดีใจไงก็คือแฟนอาร์เซนอลน่ะ เป็นเป็นเป็นกลุ่มแฟนที่ดูดูเยอะสุดเลยอ่ะเอ้นี่เราไปจ้างใครมาหรือเปล่าคุณนุสรณ์ฮะ
ไม่มีไม่มี
ไม่นะไม่มีนะเออ
ผมก็พูด
ไม่แต่ว่าดีดีดีก็คือก็คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆครับแต่ถ้าผมตอบได้ผมจะเข้าไปตอบเดี๋ยวผมจะเนี่ยผมจะบอกให้พี่ท็อปมาเข้าไปตอบเพื่อนๆแหละนะครับแต่ว่าอาจจะตอบเป็นนามแอดมงแอดมินไปอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะก็ต้อง
อ่าอ่า อืม
เขาเรียกว่าอะไรไปเรื่อยๆเจอลีดก็ ต่อซิตี้ชนะ
เกมต่อก็กลับไปเกมต่อเกมอ่ะพูดถึงเกมต่อเกมดีกว่าไปเรื่อยๆ
ก็เกมต่อเกมอยู่แล้วเกมต่อเกมอยู่แล้วตอนนี้ก็ตกรอบยูโรป้าแล้วไงได้มาโฟกัสเต็มที่ผมว่าดีซะอีกนะพี่ยูโรป้าต้องปล่อยเขาไปเถอะ
อืม เลย นะ ดีดี ดีดีเห็นด้วย
ผมว่าดี เออ
แต่มันมันมันเสียอย่างเดียวแค่ว่ามัน มันก็ทำให้เห็นจุดอ่อนแหละอย่างว่านะซึ่งมันก็ดีอีกอะ เราได้รู้ว่าต้องเติมตรงไหนอืม ปีเป็นช่วงซัมเมอร์
ผมจะเติมอีกเหรอฮะจะเติมอีกเหรอ
มันไม่มันยังห่างมันเยอะอะตัวจริงกับสำรองอะมันมันไม่ได้แบบ
อืมอืมอืม
มันยวบไงอืม